สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มาในโซนของรถเก๋งกันมั่งเนาะลูกค้า วันนี้มาในโซนของรถเก๋งนะคะ วันนี้ก็จะมีรถอ่าสีขาว รถเก๋งสีขาวคันนี้นะคะ มารีวิวให้ลูกค้าชม สวยนะคะ ลูกค้าดูจากภาพรวมแล้วก็คือสวยเลยสำหรับรถสีขาวนะ หลายคนชอบนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะคะ สีขาวเนอะลูกค้า สวย ไฟหน้านะคะ โฉมหน้าเขาจะเป็นโฉม โฉมตัวใหม่หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ มีไฟเลี้ยวมาที่กระจกข้างด้วยเนาะ อ่า ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า อ่ะ ตัวสตาร์ทนะคะ เป็นเครื่องสตาร์ทนะจ๊ะ มีฟังก์ชันมากับพวงมาลัยด้วยนิดหน่อย แต่ก็สามารถใช้งานได้นะจ๊ะ ดีไซน์เบาะเป็นสีหนังครีมขาวสวยมาก เป็นสีครีมเนาะ ไม่ใช่สีขาว เป็นหนังครีมนะคะ สวยมาก แล้วก็ดีไซน์ส่วนข้างหน้าเขาก็จะเป็นดำตัดครีมก็สวยนะคะ เป็นสีที่สะอาดตาเลย คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้า เกียร์ออโต้นะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างจ้ะด้านหลังนะคะ ด้านคนนั่งเบาะหนังสวยมากลูกค้า คือเบาะใหม่มาก อยากให้มาดูของจริงด้วยกันนะคะ อ่า ด้านหลังโคโรล่าติดชัดเจนนะคะ สัญลักษณ์เขาเนาะ อ่า ตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ สวยเลย คันนี้สวยเลย เครดิตดีฟรีดาวน์นะลูกค้า เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ อ่า มาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสิบหก โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบคันนี้ เพราะสวยแล้วก็คุ้มมากจริงๆนะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนไม่แพงนะลูกค้าคันนี้ เก้าพัน หน่อยๆนะคะ รถปีใหม่ รถสวยไมล์น้อยนะคะ ร้านเราไม่มีชนหนัก ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีน้ำท่วม ฝากลูกค้าติดตาม เอ่อ ช่อง YouTube หนูไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ